ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลกการเตรียมความพร้อมเรื่องเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ ซึ่งทางจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการผนึกกำลังกับหอการค้าจังหวัดนะคะ เตรียมพร้อมจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 43 ค่ะ พร้อมประชุมกรอ.จังหวัด เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาครัฐภาคเอกชนค่ะ ที่ห้องประชุม CEO ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสงขลา นายชูชีพ ธรรมแพทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและก็เอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดสงขลา หรือว่ากรอ. ครั้งที่ 1 ปี 2569 ค่ะ แล้วก็ติดตามความพร้อมการจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 43 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในเข้าร่วมนะคะ สำหรับงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 43 เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่นะคะ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คนค่ะ จากหอการค้าทั่วประเทศ กลุ่ม YEC และก็กลุ่มผู้แทนภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดด้านเศรษฐกิจ การค้า และก็อุตสาหกรรม กิจกรรมสำคัญในงานเนี่ยเสียงว่ามีหลากหลายรูปแบบเลยน้องดา มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสวนาและการประชุมหอการค้า5ภาคภายใต้แนวคิด Unlocking New Growth การศึกษาดูงานในอำเภอสิงหนคร และก็งานเลี้ยงต้อนรับโดยหอการค้าจังหวัดสงขลา การปาฐกถาพิเศษด้านเศรษฐกิจ และก็การคลังระดับประเทศ การมอบรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่นหอการค้าไทย และหอการค้ายอดเยี่ยมประจำปี 2568 แล้วก็กิจกรรม YEC Day และ YEC Night เพื่อสร้างเครือข่ายนักธุรกิจรุ่นใหม่ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า 1,074 คนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงสินค้าของดีจังหวัดสงขลานะคะ เพื่อส่งเสริมการค้าและก็สร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการท้องถิ่นพร้อมประชาสัมพันธ์ศักยภาพของจังหวัดในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและก็อุตสาหกรรม เพื่อย้ำบทบาทของสงขลาในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ค่ะ